สวัสดีครับ วันนี้เจ้านายจะมาทำอะไรครับ
รีวิวนี่
อะไรอ่ะ
สัมภาระ
ไหนขอดูข้างหน้าหน่อยสิ มันคืออะไร
แม็กควีนใช่ไหม
ว้าว
ใช่
surprise egg ของแม็กควีนนี่เอง
ชื่อมาจาก ชื่อมาจากท่าน
ห้างอ่ะโอเคไหนลองแกะให้เพื่อนๆดูซิ ว่าวันนี้จะได้ตัวอะไรอีก ทางนี้ค่ะลูก
นี่เลยเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
ฮะ
เป็นสี่เหลี่ยม
อ๋อไหนแม่ดูซิ
พระเอกสี่เหลี่ยมลูกเหรอ
อืม
surprise surprise egg cute นะคะ ไมโล cute หรือ surprise egg cute มันบูบี้อย่างเงี้ยแสดงว่า มันคงร้อนอะเนาะ เอามาให้มาม่าดูอีกก้อนหนึ่งค่ะ
น่าจะละลายน่าจะละลายมา
อืม
น่าจะลายมา
อ่ะ เรามาแกะดูกันนะเพื่อนๆนะ
นี้
อ่ะ เรามาแกะดูกันมา
อันนี้ต่อนะ
อ่าค่อยๆแกะครับอาหารมาทางนี้หันมาทางนี้
อืมอันนี้ก่อน แกะใส่ในนี้ค่ะ
เอาขาดีๆขานั่งดีๆลูกนั่งเพียบดีๆครับ
นี่ลูกแรกนะคะ พยายามมาก เมื่อนิดนึงนะ วันนี้เรามารีวิวที่โรงแรมนะคะ
ที่โรงแรม
พี่ตั้งใจมากเลย เดี๋ยวแกะลูกแกะให้หมดนะคะ เราค่อยมาแกะของเล่นกันทีเดียวนะ อันนี้ลูกแรกนะลูกแรกนะคะ แกะเสร็จแล้ว
อุ้ยเป็นสี่เหลี่ยมเลยอะ
พับพับปิดไฟ
แสดงมันละลายเนี่ย
ใช่ค่ะ แกะลูกที่สองก่อน หิวเหรอ ขอชิมหน่อยแล้วนะ
บอบ
บอกรสชาติเป็นไงบ้างเหมือนเดิมไหม
บอบ เออบอบ
อร่อยเหมือนเดิม อ่ะ แกะลูกที่สองต่อ
บอบ
แกะลูกที่สองต่อค่ะ
บอบมือ บอบ
ลูกที่สองอ่ะ
บอบ อืม
พี่ยังอร่อยอยู่นะ
<laughs>
ลูกที่สอง นี่ตกลงว่าชอบของเล่นหรือชอบช็อกโกแลตลูก
เชือกอยู่เลย
ชอบช็อกโกแลต
<laughs> เจ้านายเขากินทุกครั้งเลยนะช็อกโกแลตอ่ะ
กินหมดเลยอ่ะ
เขาเล่นแบบช็อกโกแลต
อืมอร่อยไหมอร่อยไหม
ใช่ ชอบสองอย่าง ชอบมาก
อร่อย
ช็อกโกแลตนี่ขอให้บอก
อร่อย อร่อยไม่ใช่ต่อ
เท่าไหร่คะเจ้านาย
ที่สาม
ลูกที่สามอ่ะแกะลูกที่สามก่อน
นี่ต้องแบบตอน
อ๋อยังค่ะแกะลูกที่สามก่อน
บอบแต่ที่บอก
บอกว่า
บวบแต่ที่บวบ
บวบ <laughs> เสียงช็อกโกแลตดังบวบอ่ะ อ่ะลูกที่สามครับ
แค่ทิ้งน้ำบวบเลยอะ
อ่ะแล้วลูกที่สาม
ลูกที่สามได้ลูกที่สาม
อ่า เดี๋ยวเราค่อยมาแกะช็อกโกแลตกันทีเดียว
มันไว้บนนี้ ตอนไว้ด้วยตอน
อืม
ตอนไว้ให้เจมือ
อืมลองไหมครับ
อืม
เก่ง
ไปอ่ะ
ฮะ
อย่าเอาไปทิ้งนะ
ยังครับลูก
ว่าแต่อยู่
อื
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาแกะอ่ะ
เราจะ
มาเตาะเตาะดูอ่ะเตาะเตาะ
แถบอันนี้
ต่อต่อกันเลย
ดูเอาช็อกโกแลตใส่นี่เตาะเตาะเตาะกันเอาเตาะสองลูกเตาะกันสองลูกเตาะกันอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็แกะช็อกโกแลตใส่อ่าช็อกโกแลตใส่นี่
อุ้ยแตก
ไม่แตก
อันนี้เลยอ่ะ
อืมช็อกโกแลตใส่นี่ครับ
อันนี้เลยเย้
เย
แตกอันนี้เลย
้
อืมช็อกโกแลตใส่
ด้วย
อย่างนี้เหรออืม
ไปด้วยแบบ
อย่างนี้เก่งมาก
นี้เอาไปกินที่รถนะ
อืม
อันนี้เอาไปกินที่รถใส่ว่ายน้ำอันนี้เอาไปกินสระว่ายน้ำ
อืม อืมอยากกินที่สระว่ายน้ำเหรอพวกนี้เหรอ
ใช่พรุ่งนี้
เราจะมาแกะกันดูนะครับ
มีแม่
มีอะไร
อะไร
อ่า
ตัวคันแรกเป็นอะไร คุณแม่ขอดูซิ
คันสีอะไรครับ
คันแรกเป็นคันสีเขียวแบบนี้ อันนี้เรามีแล้วนะคะ อันที่สองสีอะไรคะ
คันที่ดิน คันที่หนึ่ง
คันที่สองสี
อันที่สองสี
yellow
yellow แบบนี้
คันนี้
อันที่สาม
คันที่สามแต่ไม่ได้
ได้สีอ่าสี red
คุณขอดูซิ what color สี red แดง
บวกแต่ที่เหลือง
อืม
ล้างมือล้างมือเดิน
สามคันนะคะ
ล้างมือเดิน
อืม มันก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะมีสติกเกอร์มาให้เราแปะนะคะ
ล้างมือเดิน ล้างมือเดิน
แล้วก็มีเป็นอะไรอ่ะ เนี้ย ให้ติดข้างหลังรถแค่นี้ค่ะ ก็ถือว่าให้เด็กๆได้กินช็อกโกแลตแล้วก็ได้สนุกสนุกนะคะ ก็จะมีแค่นี้แหละนะ เดี๋ยววันนี้เราลากันไปก่อนนะ เดี๋ยวเนาะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อชมคลิปใหม่ๆของเรานะ จะหาขนมมารีวิวกันเรื่อยๆเลย ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ